สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาแนะนำวิธีการพับเหรียญโปรยทานดอกพลับพลึงค่ะ ง่ายแล้วก็ประหยัดริบบิ้นนะคะ วันนี้ริบบิ้นที่ใช้เป็นริบบิ้นตาละคังนะคะ เบอร์ 2 ค่ะจำนวน 4 เส้นค่ะ ความยาวนะคะอยู่ที่เส้นละ 27 เซนติเมตรค่ะ วันนี้ใช้สีขาว 2 เส้น สีชมพู 2 เส้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ได้ลักษณะแบบนี้นะคะ ทั้งสองด้านนะ หลังจากนั้นก็เรียงทั้ง 4 เส้นให้เสมอกันค่ะ วัดลงไปที่ความยาว8เซนติเมตรครึ่งค่ะ วัดได้8เซนติเมตรครึ่งแล้วพับลงไปนะคะ วางลงไปค่ะ หยิบขึ้นมา1เส้นค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาก็คือเส้นที่2เอามาคล้องเส้นที่1ค่ะ ปลายริบบิ้นที่เป็นด้านสั้นเอาไว้ด้านบนค่ะ ต่อมาคือเส้นที่3ค่ะ เอามาคล้องเส้นที่2ค่ะ เส้นต่อมาคือเส้นที่4ค่ะ สอดมาจากทางซ้ายมือค่ะ สอดผ่านเส้น1มาค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายนะคะ ให้กว้างๆค่ะ รวบปลายหางของเส้นที่3ใส่ลงไปนะคะ ขั้นตอนนี้ใส่เหรียญค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนพับลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือพับมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างพับขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวานะคะ หลังจากนั้นให้เราบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ พลิกกลับด้านค่ะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือ สอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ เสร็จแล้วให้เราบีบกดทุกมุมให้กระชับค่ะ หลังจากนั้นให้เราพลิกกลับด้านขึ้นมานะคะ ริบบิ้นจากด้านบนเส้นที่เราทำเส้นแรกคือเส้นสีชมพู ให้พับกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีชมพู ปลายริบบิ้นที่ชี้มาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมานะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สองเส้นสีขาว จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงเส้นสีขาว ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้ายให้เราดึงออกมานะคะ ต่อมาเส้นที่เราจะทำเส้นต่อมาก็คือเส้นสีชมพู จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมานะคะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ให้เราดึงออกมาค่ะ เส้นสุดท้ายคือเส้นนี้ จับตั้งฐานริบบิ้นขึ้นไป ก็คือเส้นสีขาวนะคะ เอาสีชมพูหลบมา พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ บิดไปทางขวาค่ะ สอดลงไปที่ฐานค่ะ ปลายริบบิ้นชี้ออกมาทางด้านซ้าย ให้เราดึงออกมาค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะทั้งหมด4มุม ขั้นตอนต่อมาก็คือเส้นสีขาวเอาสีชมพูหลบมา เราพับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีชมพูนะคะ ปลายริบบิ้นเราทะลุออกมาด้านล่างค่ะนี่ ดึงออกมาค่ะ เส้นที่สองก็คือเส้นสีชมพูเอาสีขาวหลบมา พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูหรือใต้ล่างเส้นสีขาวค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ ต่อมาเป็นเส้นที่สามก็คือเส้นสีขาว เอาเส้นสีชมพูนี้หลบมาค่ะ พับเส้นริบบิ้นขึ้นไปค่ะ พับปลายริบบิ้นกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีขาวหรือใต้ล่างเส้นสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เส้นต่อมาเส้นสีชมพูนะคะ จับปลายริบบิ้นขึ้นไป เราพับกลับลงมาค่ะ สอดลงไปที่ฐานตรงกลีบดอกสีชมพูค่ะ ดึงเส้นริบบิ้นออกมาค่ะ เราทำครบทั้งหมด4เส้นแล้วให้เราพลิกกลับด้านนะคะ ริบบิ้นจากด้านบนสอดลงมาค่ะ ริบบิ้นจากทางขวามือสอดมาทางด้านซ้ายค่ะ ริบบิ้นจากข้างล่างสอดขึ้นไปด้านบนค่ะ ริบบิ้นจากทางด้านซ้ายสอดผ่านมาทางด้านขวาค่ะ หลังจากนั้นให้บีบกดทุกมุมเลยนะคะ เสร็จแล้วให้ตัดปลายริบบิ้นค่ะ ตัดปลายริบบิ้นให้ครบทั้ง4ด้านค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ถ้าเพื่อนๆชื่นชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ